เกิดอะไรขึ้นกับแบรนด์แห่งชาติแดนกิมจิซัมซุงจ่อปลดพนักงานทั่วโลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบสนองยอดขายกำไรหดต่ำสุดในรอบ สิบ ปี เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และปัจจัยใดที่ส่งเสริมการตัดสินใจดังกล่าว และการปรับโครงสร้างในครั้งนี้จะส่งผลต่อซัมซุงในประเทศไทยหรือไม่
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีข่าวสารจากสื่อต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ไม่มีคอมเมนต์นะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะครับ หรือเมื่อวานนี้เองนะครับ ทางสื่อของแคนาดาอย่าง เอส ที Lawyer นะครับ สื่อทางด้านธุรกิจของการเงินนะครับ ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ซัมซุงจ่อปลดพนักงานทั่วโลก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่ามกลางความท้าทายในเวทีระดับโลกนะครับ สื่อของแคนาดาก็บอกว่านะครับ บริษัท ซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ผู้ผลิตสมาร์ทโฟน ทีวี และชิปหน่วยความจำชั้นนำของโลกนะครับ กำลังเตรียมที่จะปลดพนักงานทั่วโลกนะครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อพนักงานมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในบางแผนกนะครับ การเลิกจ้างครั้งนี้จะส่งผลต่อฝ่ายขาย ฝ่ายการตลาด และฝ่ายธุรการเป็นหลักนะครับ โดยคาดว่าการปรับโครงสร้างการจ้างงานครั้งนี้จะแล้วเสร็จภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยพนักงานฝ่ายธุรการนะครับ จะถูกปลดมากที่สุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดนะครับ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยการปรับโครงสร้างครั้งนี้จะส่งผลต่อ ซัมซุง ทั่วโลกนะครับ ในระดับภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป เอเชีย แอฟริกา นะครับ จำนวนนี้นะครับ น่าจะรวมถึงการปลดชาวในแคนาดาที่เกิดขึ้นไปเมื่อต้นปีนี้ด้วยนะครับ มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นทางเอเชียกันบ้างนะครับนะครับ ก็กระทบกับจีนกับอินเดียนะครับ โดยในอินเดียนี้ครับ ซัมซุงมีพนักงานประมาณทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน คนนะครับ โดยคาดว่าในรอบนี้อินเดียจะถูกปลดถึงประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ ในขณะที่จีนคาดว่าพนักงานฝ่ายขายจะถูกปรับลดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดย ซัมซุง อิเล็กทรอนิกส์ ก็ออกมาชี้แจงว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้ก็เป็นมาตรการตามปกตินะครับ เพื่อที่จะมุ่งมั่นปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับ และชี้แจงว่าพนักงานสายการผลิตจะไม่ได้รับผลกระทบจากการปรับโครงสร้างการจ้างงานในครั้งนี้นะครับ บริษัทยังยืนยันอีกด้วยนะครับว่าการปรับโครงสร้างครั้งนี้ไม่ได้มีนัยยะสำคัญแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีนัยยะสำคัญแต่พี่ล่อไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกเลยนะครับนะครับ ในด้านภาพรวมพนักงานของ ซัมซุง นะครับ พนักงานทั้งในเกาหลีใต้และทั่วโลกเนี่ยรวมกันอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย คนนะครับ อันนี้เป็นยอดสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยมีพนักงานที่อยู่ต่างชาติทั้งหมดนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน คน พนักงานประมาณ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย คนนะครับ ทำงานอยู่ที่ฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดทั่วโลก ซึ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มหลักที่จะโดน เลย์ออฟ ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ความท้าทายที่ผลักดันการเลิกจ้างครั้งนี้คืออะไรนะครับ ก็เขาก็บอกว่าปัจจุบันนี้นะครับซัมซุงกำลังต่อสู้กับความท้าทายในภาคธุรกิจหลักหลายประการนะครับ การต่อสู้ดิ้นรนของเซมิคอนดักเตอร์นะครับ แผนกชิปฟื้นตัวได้ช้าจากภาวะตกต่ำของอุตสาหกรรม ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อผลกำไรนะครับ แรงกดดันของตลาดสมาร์ทโฟนนะครับซัมซุงกำลังเผชิญหน้ากับการแข่งขันอย่างดุเดือดและรุนแรงจาก Apple และผู้ท้าทายจากจีนแผ่นดินใหญ่นั่นคือหัวเว่ยนะครับ ในตลาดสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมทำให้มีความจำเป็นมากสำหรับมาตรการเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับ และรวมถึงการหยุดชะงักของตลาดใหญ่อย่างอินเดียนะครับ มีการประท้วงเรื่องค่าจ้างแรงงานในอินเดีย ส่งผลกระทบต่อสายการผลิตทำให้เกิดความท้าทายในการดำเนินการของบริษัทในตลาด ซึ่งถือว่าอินเดียเนี่ยเป็นตลาดหลักแห่งหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับซัมซุงนะครับ โดยมูลค่าต่อปีสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวครับ ซึ่งสื่ออินเดียนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยตรงกันเลยนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ อย่าง Money Control นี่นะครับก็บอกว่า ซัมซุงจ่อปลดพนักงานท่ามกลางยอดขายที่ลดลง และการแข่งขันอันดุเดือดในอินเดียนะครับ ซัมซุงจ่อปลดพนักงานในอินเดียหลังจากผลการผลการขายอันน่าผิดหวังนะครับ ส่งผลให้มูลค่าและส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทลดลงอย่างมากนะครับ ซึ่งแตะระดับต่ำสุดในรอบทศวรรษหรือว่าต่ำสุดในรอบ สิบ ปีเลยครับ แหล่งข่าวก็ได้ให้ข้อมูลกับ Money Control เอาไว้นะครับ บอกว่าการจ่อปลดพนักงานในครั้งนี้นะครับ จะเกิดขึ้นกับแผนกฝ่ายขายและฝ่ายการตลาดและฝ่ายธุรการนะครับ ซึ่งก็ตรงกันกับสื่อของทางแคนาดานะครับ แหล่งข่าวคนหนึ่งรายงานว่านะครับ ตัวเลขในการปรับลดครั้งนี้อาจจะสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่านะครับ การปรับโครงสร้างดำเนินการอยู่ในธุรกิจสมาร์ทโฟนเป็นส่วนใหญ่นะครับ รวมถึงในแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องใช้ในบ้านนะครับ และยังส่งผลให้ผู้บริหารบางคนนะครับ ต้องลาออกจากบริษัทนะครับ เขาก็ให้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ซัมซุงเนี่ยครับได้หยุดการว่าจ้างงานตำแหน่งใหม่ๆแล้ว และมีผู้บริหารบางคนนะครับ เต็มใจที่จะลาออกโดยไม่ได้รับค่าชดเชยนะครับ นั่นแหละครับ กระแสการที่เหยียดเชื้อชาติอินเดียในเกาหลีรวมถึงการแบนชาวอินเดียในเกาหลีใต้ในสถานที่บางแห่งในร้านค้าในร้านอาหารเนี่ยครับ ก็อาจจะมีส่วนอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ต่อกระแสสินค้าของซัมซุงในอินเดียนะครับ ซึ่งก็นะก็ถ้าเกาหลีเป็นพ่อค้าแล้วก็คิดว่าตัวเองผลิตสินค้าส่งออกไปทั่วโลก แล้วคนในชาติมีความสามัคคีกันและคิดว่า ชาติต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาเป็นลูกค้าแล้วก็อาจจะแบบว่ามี mindset ที่ดีขึ้นต่อการเหยียดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะทำให้ยอดขายของซัมซุงไม่ไม่น่าจะมาเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับนั่นก็อาจจะมีส่วนอยู่บ้างแต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับ อย่างของไทยนะครับ อย่างคนไทยของเราเนี่ยก็รู้นะครับว่าเราเป็นประเทศท่องเที่ยวต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับ บวกกับ ดี เอ็น เอ ของคนไทยเนี่ยที่เป็นคนแบบ friendly เป็นมิตรให้การช่วยเหลือต้อนรับขับสู้ยิ้มแย้มนะครับ จนต่างชาติได้รับการขนานนามให้นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าเป็นสยามเมืองยิ้มนะครับ พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเราก็ต้อนรับขับสู้ให้ความอบอุ่นเป็นมิตรนะครับ จนต่างชาติก็มาเที่ยวแล้วก็ติดใจก็กลับมาเที่ยวซ้ำอีกนะครับ เงินก็ไหลเวียนเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ จนกรุงเทพกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของโลกแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกาหลีเอ่อ คิดได้ว่าตัวเองเป็นพ่อค้ามันต้องง้อลูกค้าครับ ก็เหตุการณ์แบบนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าก็พูดยากนะครับ เพราะว่า มันก็แล้วแต่ที่มาที่ไปนะครับ คนที่ผ่านอะไรมาเยอะจะให้ฝืนยิ้มก็อาจจะดูเป็นการเฟกได้ครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ดำเนินการแบบนี้ต่อไปนะครับ ลูกค้าชาวโลกจะได้มาเที่ยวที่กรุงเทพประเทศไทยแทนนะครับ ครับและนั่นก็เป็นข่าวสารจากชาวต่างชาติที่แอดมินนำมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุย สนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่ดีต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ